ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย สี่วันเกิดติดไฟ บารมีเทพหนุนดวง ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้น รวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา เสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่ความเร่าร้อนนี้มันจะทำให้เป็นแรงผลักดัน ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านมีพลัง ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง มีการโยกย้ายไปถึงแดนไกล พูดคุยเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง จะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาชีวิต ท่านควรจะต้องยืนหยัด ไม่ต้องไปขอยืมเงินใคร ไม่ต้องไปเจรจาต่อรองใดๆทั้งสิ้น ข้าพเจ้ามีสองมือสองเท้าไม่ได้ต่างกับใครเลย อำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้าต้องมีอยู่แล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาของท่านเหมือนดังติดไฟ เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะมีแสงสว่างส่องแสงไปแดนไกล เจริญรุ่งเรืองให้เห็นแต่เรื่องราวดีๆนะครับ จะมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน มีแต่มิตรที่ดีนะครับ มิตรร้ายจะได้ออกไป คนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะได้ออกไป คนคิดร้ายพูดจายังไงพูดให้ดีแค่ไหนก็อย่าไปเชื่อเขา แต่ว่าคนคิดดีพูดให้ดียังไง พูดให้ร้ายยังไง เราก็ฟังออกนะครับ เจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านเปิดแล้วครับ คนเกิดวันพุธ ดวงชะตามีโชคลาภเงินทองเข้ามา เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง โชคลาภความรวย เฮงปังประสบความสำเร็จ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดี รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี บารมีปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านอยู่ อะไรบางอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านมีความสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาเหมือนกับแสงสว่างที่เปิดเมฆฟ้า เมฆหมอกที่มืดสนิท จะเหมือนเมฆที่แหวกออก ทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่น ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านอีกไม่นานนี้จะเปิด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาหนุนนำดวงชะตา ทำอะไรก็เฮงก็ปังก็ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เพราะว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในครั้งใหญ่ โชคลาภในครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับรับทรัพย์รวยเฮงเกิดขึ้นนะครับอย่าตกใจกับปัญหาต่างๆเพราะว่าโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส ร่าเริงเบิกบาน ใครบางคนจะนำพาเงินทองมาให้แก่ท่านก็รับไว้อย่าปฏิเสธครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมันเป็นของท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ความสุขความเจริญนะครับความเฮงความปังนะครับ เปิดไปตามดวงชะตาอย่าขัดอย่าฝืนนะครับใครบอกว่าดีอยู่อย่าไปฝืนบอกว่าข้าพเจ้าย่ำแย่อย่าพูดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านควรที่จะระแวดระวังกับคำพูดจะประสมเร็จสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งสมควรที่จะได้รับ การได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจเงินทองบารมีวาสนา การช่วยเหลือจากผู้อื่นการบริจาคการชำระหนี้สิน สิ่งต่างๆท่านสมควรที่จะได้รับบุญกุศลวาสนากำลังจะมาหนุนนำมีการจัดการทางด้านเรื่องการงานการเงินโชคลาภ ตัวท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ อำนาจบารมีวาสนามีการเริ่มต้นของความเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว การได้รับการเชื้อเชิญเข้าสังคม ได้รับความรักความอบอุ่นได้รับความสะดวกสบาย ได้รับความเมตตา ใครบางคนจะใจดีกับท่านเป็นพิเศษเพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเรียบง่าย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งอำนาจ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ประหัตประหารเพื่อได้อะไรมาบางอย่าง แต่ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะพลิกผันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง เป็นคนที่เด็ดขาดจะได้รับข่าว ความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดีมีความสุขมีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจ จะเป็นคนที่มีความสุขได้รับสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน คนเกิดวันเสาร์ ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิด ดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจ การไม่อยากคบ บางใครบางคนก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้น ควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แวว ไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่ การพบภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาด การเหน็บแนม การล้อเลียน การเยาะเย้ย สิ่งต่างๆ การที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตา ท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อน อาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง ปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุเพศภัยกับปัญหาต่างๆ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้ เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับ มัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆ เรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนาน ความยินดี ความพอใจ ความสะดวกสบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความพอใจ มีความแจ่มใสร่า